มาดูเรื่องนี้นะฮะเป็นข่าวดีของชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้เดินทางเชื่อมกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ประชาชนตั้งชื่อให้แบบน่ารักน่ารักกันเนาะน้องเก๊กฮวย
น้องเก๊กฮวย
โอ้น่ารัก
จะเปิดให้บริการแล้วนะครับอย่างเป็นทางการวันนี้นี่แหละนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆทางพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีจะไปเป็นประธานในการเปิดเดินรถนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเดินรถทีมข่าวเราลงไปสำรวจความคืบหน้าการก่อสร้างนะครับไปดูที่สถานีลาดพร้าวซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีเดินรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองตามกำหนดเนี่ยจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการก็คือวันนี้
<chuckles>
สิบเก้า มิถุนายนเมื่อวานนี้พอไปดูเนี่ยโอ้โหเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่เก็บสิ่งกีดขวางอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมเปิดให้บริการพร้อมๆกับสถานีอื่นนี่แหละโดยรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเปิดเดินรถตลอดเส้นทางก็คือตั้งแต่สถานีลาดพร้าวไปถึงสำโรงนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกดปุ่มเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการวันนี้ สิบโมงเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะร่วมโดยสารไปยังสถานีศรีเอี่ยมด้วยเฉพาะสถานีลาดพร้าวเนี่ยจะเปิดบริการตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะยังฟรีอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าจะเริ่มเก็บค่าโดยสารตั้งแต่
ค่ะ
สาม กรกฎาคมสำหรับโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลนะครับแบบไร้คนขับถูกออกแบบให้เป็นระบบขนส่งมวลชนระบบรองใช้ขนส่งผู้โดยสารจากพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพและพื้นที่บางส่วนในจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนสายหลักนะครับแล้วก็จะมีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีส้มแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Rail Link บริเวณแยกพัฒนาการช่วงสิ้นสุดเส้นทางก็ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวบริเวณแยกเทพารักษ์รวมระยะทางเนี่ยสามสิบกิโลเมตรแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เขามีการทดสอบการให้บริการมาแล้วตั้งแต่ สาม มิถุนายนโอ้โหคนตอบรับเป็นอย่างดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งไปนั่งเพื่อที่จะลองนั่งจริงบางคนไปนั่งเพื่อที่จะมารีวิวก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยใช้บริการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยอย่างเช่นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมามีประชาชนใช้บริการสูงกว่า ห้าหมื่น คนเลยนะฮะ
มันสะดวกอะเนาะถ้า
อืม
มันสะดวกมากขึ้นมันเชื่อมเนาะจาก
เชื่อมเออ ใช่
ใจกลางนะลาดพร้าวนี่ถือว่าเป็นใจกลางเมืองนะ
ก็มันรถติดอะเส้นนั้นน่ะ
ค่ะ
เออ
เอาจริง ๆ อะ
แล้วก็เชื่อมออกไปสำโรงไปสมุทรปราการนะฮะ
ค่ะมีแบบอาคารจอดแล้วจร เอารถไปจอดแล้วก็ไปต่อได้การเดินทางก็
อืม ใช่
อืม
สะดวกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ